เนี่ยคุณแม่เราเอง คุณนายอมราสาวใหญ่วัยเกษียณ กิจกรรมส่วนใหญ่ก็นั่งดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนั่นแหละทำอะไรแป๊บๆก็เลิก ออกกำลังกายน่ะเหรอ ไม่มีซะหรอก กลัวแดดเป็นที่สุดเลย โอ๊ยเจ็บ เอ้าแม่ อุ้ยเป็นอะไรเนี่ย ไปทำยังไงให้ล้มเนี่ยเจ็บปะเจ็บเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระดูกหักหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เหรอ โอ้ยยังไงเนี่ย
อย่าปล่อยไว้นะครับ อาการลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุน ซึ่งเกิดในผู้หญิงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือว่าผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปได้ครับ หรือในสตรีวัยหมดประจำเดือน ตัวเล็ก ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยออกแดด มีส่วนสูงลดลง มีประวัติกระดูกหักง่าย หรือสูบบุหรี่ดื่มสุราประจำ หรือมีการใช้ยาสเตียรอยด์ หรือบางรายที่เป็นโรคข้ออักเสบบางชนิด หรือมีโรคบางอย่างที่ทำให้กระดูกพรุน เช่น โรคเบาหวาน หรือโรคไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งทำให้กระดูกหักง่าย ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาอีกมากมาย และส่งผลต่อชีวิตประจำวันแน่นอนครับ
โรคกระดูกพรุน
โรคกระดูกพรุนคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
คืออะไรหรือคะคุณหมอ
โรคกระดูกพรุนเป็นลักษณะที่มีความหนาแน่น และมวลของกระดูกลดลง ทำให้เกิดความเปราะบาง และความแข็งแรงของกระดูกน้อยลง มีโอกาสเกิดกระดูกหักได้ง่าย
แล้วถ้าแม่เป็นโรคกระดูกพรุนจะเป็นยังไงเหรอคะคุณหมอ
ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนมีโอกาสที่จะเกิดกระดูกหักได้ง่ายกว่าคนทั่วไป เพียงแค่มีแรงกระแทกเบาๆ ไอ จาม หรือลื่นล้ม ก็อาจจะทำให้กระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังเกิดอาการหักได้ง่าย ก่อให้เกิดความพิการหรือทุพพลภาพตามมาได้ครับ
โรคกระดูกพรุนมีอาการแทรกซ้อนอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
อาการแทรกซ้อนของโรคกระดูกพรุนมีมากมายเลยครับ นอกจากกระดูกจะเสียความแข็งแรง และกระดูกหักง่ายแล้ว ยังทำให้มีอาการหลังโกง หลังค่อม การเคลื่อนไหวลดลง ช่วยเหลือตัวเองได้ลำบาก และอาจมีการติดเชื้อในกระแสเลือด ปอดบวม ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ หรือเกิดความพิการตามมาได้ ผู้ป่วยอาจจะมีแผลกดทับในกรณีผู้ป่วยติดเตียงได้ครับ ภาวะกระดูกหักในผู้สูงอายุจะรักษาได้ยาก เนื่องจากว่ากระดูกจะติดช้า และมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้มากโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีกระดูกสะโพกหัก อาจจะมีภาวะทุพพลภาพตามมา และมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงภายใน หนึ่งถึงสอง ปีครับ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวนะคะคุณหมอ แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคุณแม่เป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่า
เราสามารถตรวจวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนโดยใช้เครื่องตรวจวัดมวลกระดูกที่มีความนิยมอย่างสูง เพราะจะทำให้เราทราบว่ากระดูกมีความหนาแน่นในระดับใด และมีภาวะกระดูกพรุนหรือไม่ ซึ่งเครื่องตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกที่โรงพยาบาลให้บริการในปัจจุบัน มีความทันสมัย แม่นยำสูง และมีความรวดเร็ว ทำให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง ส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ปัจจุบันการใช้เครื่องตรวจความหนาแน่นของกระดูก เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย มีความปลอดภัยสูง ผู้เข้ารับการตรวจจะได้รับปริมาณรังสีน้อยมาก เมื่อเทียบกับการตรวจวินิจฉัยด้วยรังสีในแบบอื่น ๆ หรือแม้แต่รังสีที่ได้รับจากธรรมชาติ ในการตรวจความหนาแน่นกระดูก นิยมตรวจกันที่กระดูกสันหลังส่วนเอว และกระดูกสะโพก นอกจากนี้อาจมีการตรวจเพิ่มเติมที่บริเวณกระดูกแขนส่วนปลาย ซึ่งในส่วนการวินิจฉัยค่ามวลกระดูกแบ่งออกเป็น สาม อย่าง คือความหนาแน่นกระดูกปกติ ความหนาแน่นกระดูกบาง และสุดท้ายคือภาวะกระดูกพรุน การตรวจใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นครับ ถ้าพบว่าเป็นโรคกระดูกพรุนก็จะได้รับการรักษาต่อไป ซึ่งโรงพยาบาลราชวิถีมีเครื่องตรวจความหนาแน่นกระดูกที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจวินิจฉัยโรคกระดูกพรุน
ฟังดูปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างนี้คุณแม่จะเข้าไปรับการตรวจความหนาแน่นของกระดูกที่โรงพยาบาลราชวิถีได้ยังไงบ้างคะ
ผู้ป่วยสามารถมาพบแพทย์ได้ที่แผนกผู้ป่วยนอกทั่วไป หรือแผนกผู้ป่วยนอกเฉพาะทางก็ได้ครับ ถ้าแพทย์พบว่ามีข้อบ่งชี้ ก็จะส่งมาตรวจความหนาแน่นของกระดูก ที่แผนกเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาลราชวิถี หรือผู้ป่วยสามารถไปตรวจความหนาแน่นของกระดูกได้ที่โรงพยาบาลอื่นๆได้เช่นกัน ซึ่งขั้นตอนการตรวจมีดังนี้ครับ
หนึ่ง ผู้ป่วยลงทะเบียนการตรวจ สอง ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง สาม เปลี่ยนชุดเตรียมพร้อม สี่ เจ้าหน้าที่ซักประวัติดังนี้ ผู้ป่วยเคยตรวจความหนาแน่นกระดูกมาก่อนหรือไม่ ผู้ป่วยมีประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ผู้ป่วยได้รับการกินหรือสวนสารทึบรังสีในระยะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือไม่ ผู้ป่วยเคยมีกระดูกหักมาก่อนหรือไม่ หรือเคยมีกระดูกสันหลังทรุดตัวจากภาพถ่ายรังสีหรือไม่ บิดามารดาของผู้ป่วยเคยมีประวัติกระดูกหักหรือไม่ ปัจจุบันผู้ป่วยสูบบุหรี่หรือไม่เคยสูบ ปัจจุบันผู้ป่วยดื่มแอลกอฮอล์เกินมาตรฐานเป็นประจำหรือไม่ ผู้ป่วยรับประทานยาสเตียรอยด์หรือเพนิซิลลินหรือไม่ ผู้ป่วยเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือไม่ ผู้ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนที่มีสาเหตุจากโรคต่อไปนี้หรือไม่ ได้แก่ โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง โรค osteogenesis imperfecta ในผู้ใหญ่ มีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนเป็นพิษระยะยาวที่ไม่ได้รับการรักษา มีภาวะพร่องฮอร์โมนหรือมีประจำเดือนหมดก่อนอายุ สี่สิบห้า ปี มีภาวะทุพโภชนาการเรื้อรัง มีภาวะการดูดซึมอาหารผิดปกติ โรคตับเรื้อรัง เพื่อนำข้อมูลไปประกอบการคำนวณความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักในอนาคต รวมกับผลการตรวจความหนาแน่นกระดูก ห้า นอนบนเตียงเพื่อทำการตรวจ หก เจ้าหน้าที่ทำการประมวลผลและส่งผลให้ เจ็ด หลังจากนั้นรังสีแพทย์จะแปลผลการตรวจ แปด ผู้ป่วยปรึกษาและฟังผลตรวจ
คุณหมอคะ ผลตรวจของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ผลตรวจของคุณแม่เนี่ยนะครับ ผลน้อยกว่าลบสองจุดห้านะครับ วินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุน แล้วก็จะได้รับการรักษาโดยการกินยาแคลเซียม วิตามินดี แล้วก็ยารักษาโรคกระดูกพรุนโดยเฉพาะ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะนัดมาตรวจติดตามการรักษา แล้วเราก็จะนัดมาตรวจมวลกระดูกแบบนี้ เพื่อดูว่าหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ยมีอาการดีขึ้นแค่ไหนยังไงนะครับ
ค่อยอุ่นใจหน่อย จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เรื่องกระดูกเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วการตรวจวัดมวลกระดูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย แล้วเราก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยที่มีข้อบ่งชี้เนี่ยได้มาตรวจกันนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะมีอันตราย แล้วก็ทำให้เกิดกระดูกหักในอนาคตได้ครับ
ถ้ามีความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน อย่าชะล่าใจ ตรวจเร็ว รู้ผลไว รักษาได้ ไม่เป็นภาระกับตนเองและลูกหลานนะจ๊ะ
สอบถามขั้นตอนการตรวจความหนาแน่นของกระดูกได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม งานเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาลราชวิถี ผู้ป่วยที่มีข้อบ่งชี้ สามารถมาตรวจความหนาแน่นของกระดูกได้ โดยใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง สิทธิประกันสังคม สิทธิบัตรทอง รวมทั้งสิทธิประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการรักษา โรคกระดูกพรุน ตรวจก่อน รู้ผลไว รักษาได้ ไม่กระทบการใช้ชีวิต